ช่วง recap เอ่อ Word of Honor นะคะ อี พี ที่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด นะคะเอ่อสามารถนะคะไปดูคลิปเต็มเนาะเป็น full video นะคะที่ Facebook นะคะดูไหมนะคะ D O O M A I นะคะพอ search แล้วก็จะเจอเพจนะคะดูไหม Channel เลยนะคะเราสามารถเอ่อผู้ชมเนี่ยสามารถไปดูคลิปนะคะของการ reaction ได้ที่นั่นนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่สามารถลงเอ่อวิดีโอเต็มๆในเอ่อ YouTube ได้นะคะแต่ว่า YouTube ก็สามารถดู recap ได้นะคะอ่ะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นี้เนาะทุกคนฉันคิดว่ามันต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอน
ตอนเลย
ช่วงนี้รู้สึกว่ามันแบบหักหลังกันไปหักหลังกันมา
ไม่ คือแบบไม่คิดว่าจิ้นอ๋องจะอยู่กับเบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมา
ซับซ้อนมากเลยว่ะ
เห็นเงียบๆไปอ่ะ
เออเห็นเงียบๆแล้วไม่คิดว่าเขาแบบจะแทรกแซงทุกอย่าง
เหมือนรู้ทุกอย่างเลย
ใช่แล้วเป็นอะไรอะของเทียนซวงด้วยใช่ปะเป็นอ๋องด้วยโอ้โหเหมือนกุมอำนาจหลายอย่างไหนจะเป็นทหาร
อืมเราไปร่วมมือกับแมงป่อง
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าได้แมงป่องมาเป็นพวกของตัวเองนะอือหือ
เรียบร้อย
ภูเขาผีเป็น
อันดับหนึ่งเลยอะ
เป็นแค่ปุ๋ยผง
เออเรายิ่งแบบที่หลิวลี่เจียที่เอามาด้วยความที่เป็นอ๋องจิ้นอะถึงอ๋องจิ้นเลยนะเว้ยแล้วแบบซ่อนไว้
เอียงมากลายเป็นต้องออกเลย เอามาได้เหรอวะ
ซ่อนไว้ในห้องหรอหรือว่าอาจจะเป็นของจริงแต่ว่าเหมือนล่อเหมือนล่อให้เสือออกมาจากถ้ำอย่างนี้หรือเปล่าวะ
อารมณ์ประมาณนั้นเลย
เหมือนล่อให้โจจูซูออกออกมาจากถ้ำอะไรเงี้ยมันมันมันก็เป็นไปได้หลายแบบอะจริงๆเราไม่คิดว่าแบบคนอย่างจิ้นอ๋องนะเว้ยจะเก็บหลิวลี่เจียไว้ในกล่องแล้วเอาไว้ในห้อง
แล้วจดหมายอ่ะ
ซึ่งห้องมันก็เปิดได้แบบห้องมันเปิดได้แบบ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ง่ายเกินไปอ่ะ
ไม่มีกลยุทธ์
ใช่ง่ายเกินไป มันมันดูง่ายเกินแล้วไหนจดหมายที่วางวางไว้เหมือนวางไว้ให้เห็นสะดุดตาคือแบบเอ้าทำไมวางไว้อย่างนั้นเลย
จงใจ
เหมือนเหมือนกับว่าเหมือนล่อออกมาป่ะแบบ
ทูอองจินเลย
ใช่
ว่าให้จดหมายมาเพื่อที่จะแบบล่อออกมาแบบแก้แค้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ่ะ
เออแล้ว
จะจะได้แสดงตัวแล้วก็จับตัวไปหรือเปล่าเนอะ
แล้วจดหมายเป็นเรื่องราวของเอ่อของพ่อเอ่อโจเจซูปะที่ที่หานหานเอ๋อพูดอะ
อืมใช่
อืม
ใช่ไหม
อิงเอ๋อ
เอออิงเอ๋อเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบมันก็ยังตะขีดตะขวางใจอยู่ตรงเนี้ยด้วยความที่ไม่ได้อ่านนิยายมาเนาะเราก็ดูดูแล้วก็อ่านอ่านจากซับเลยนะ
อืม
บางทีก็อ่านทันอ่านไม่ทันบ้างก็ขออภัยนะคะ <laughs> แต่จากที่เราเดาเนี่ยแต่แม่งฉากนั้นอะฉากไอฉากของของใครวะของเจ้าจิ้งอะตอนฉี่รถป้ายบรรพบุรุษอะ
อ่า
โอ้โห
เชี่ยอันนั้นคือแบบ
สุดจริง
เหี้ยคนอะไรมันจะเหี้ยได้ขนาดนี้วะ
คือแบบอะไรจะขนาดนี้อ่ะ
แม่ง โด รถป้ายบรรพบุรุษอะแกคิดดูแม่งบรรพบุรุษแม่งเตรียมตัวจะลุมมาแล้ว <laughs> ถ้ากูอยู่ในปรโลกนะกูจะกูจะขึ้นมาฆ่ามันอะเหี้ยแบบ
แบบเป็นคนที่
มันหยาบคายมากเลยนะ
ใช่
จิตใจแบบริษยา
อันเนี้ย
ใหญ่ไฟสูง
มักใหญ่ไฟสูงอิจฉาริษยาน้อง
แล้วแบบ น้องแมงป่องมาหันมาเห็นนะคือแบบ
ให้เห็นทุกอย่าง
ช็อกอะแล้วคิดดูดิของทุกอย่างอะที่แบบ ผีคนนั้นพูดถึงอะ
ผีอาภัพรักษ์พูดถึงเออ
เออผีอภัพรักพูดถึงอะคือมันจริงหมดเลยแล้วก็ตายกันหมดเลยอะ
เขาจะมอบให้
ใช่แล้วของ
ที่อยู่ตรงแป้นตรงนั้นอะ
ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ ไม่ว่าจะเป็นพวกของแทนใจ
สมุนไพร
หยกอะไรต่างๆอะเออ
เออ
คือตาย
ไม่รู้ว่าต่อไปอะน้องแมงป่องจะเป็นไรต่อไปป่ะเนี่ยถ้าหมดประโยชน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
น้องน่าจะ
เออ
เริ่มตังหงิดแล้วแหละเออ
น้องน่าก็ช็อกอยู่นะ โอ้
ไอ้คนนั้นก็มาหันมาเห็นพอดี
ไร้กาจ
โอ้
แต่น้องแมงป่องนี่อยู่ทุกสถานการณ์เลยว่ะ
อืม
แม่งเข้ามาแบบ โอ้โห <laughs> จะฉะเลยแบบ
ก็ก็มีกันอยู่แค่เนี้ยมันก็แบบว่ามาหากันตลอดเฉยๆอะ
โอ้ย ใช่ โอ้เห็นฉากนี้แล้วแบบ เหมือนคนเสียสติอ่ะ
แล้วแล้ว มุมกล้องคือแบบโอ๊ยหรือมันเขาฝันวะตอนแรกคิดอยู่เลย เออเหมือนนะเว้ยแล้วพอซูมไปซูมมาโอ้โห
ใช่ อืม เต็มหน้าเลย
ช็อก
<laughs> ฉี่รถแล้วแบบอู้แบบพฤติกรรมภาพลักษณ์อะไรแบบไปหมดเลยอ่ะหมดสิ้นเลยอะ
หมดสิ้น
โอ้ อยากก็ได้
แสดงว่าแม่งต้องแบบอยากจะมักใหญ่ใฝ่สูง
ของแบบสุดยอดไปหมด
อยากเป็นผู้นำวรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครเคยพูดดูถูกไว้ฉันจะแบบจะเหยียบให้จมดินแล้วก็แบบอย่างนั้นอะ
เออ
หยาบคายใส่มากขนาดเขาตายไปแล้วเนี่ย
อืม
เออ
เนี่ย
ไม่ปล่อยวางอะไรเลย
ใช่
หงเหยียนคล้ายๆก็รักนะ
เออ
อืม
อ๋องจีนนี่มาเหนือเมฆมากเลย เขาดูเป็น ลักษณะของผู้นำผู้ปกครองอ่ะ
เหมือนเสือหมอบอะ
ใช่ เหมือนอารมณ์นั้นเลยแบบแค่นักแสดงมาได้แบบ เชี่ย
เหมือนเนาะ
แบบมีจะมีความร้ายจะมีความแบบ
ก็ตรงอะ
ผู้ดี
ฉลาดอะผู้ดีด
อืมไลฟ์แบบดี
ู ดูเป็นคนมีผู้นำอะคิดการไกล ดูเป็นแบบดูดูเป็นคิงอะ
แบบให้คนแบบเล่นเล่นในกระดานก่อนแล้วตัวเองก็นั่งสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นคิงอะ ใช่
เออ
คือแบบ
แต่รู้ทุกอย่างอะ
ร้ายนะ ใช่ร้าย ตอนที่ตอนที่พูดกับน้องไออิงเอ๋อใช่ไหม
อิงเอ๋อ
แบบพูดเหมือนแบบ
หน้าตาแบบ
โอ้โหพูดเหมือนไม่เชื่อเออฉันไม่เชื่อ
ฉันไม่เชื่อ
คือเขาวางแผน แล้วให้คนตามสะกดรอยตามอยู่แล้วละมั้ง
ไม่ไว้ใจสักคนเพราะว่าน้องก็จงรักภักดีกับ
นั่น อืม
ไอ้ โพธิสัตว์โจ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ไม่ไว้ใจ
น่าจะ
ไม่ไว้ใจเลยอะ
น่าจะไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆอ่ะ
อืม
เขาดูทรงอ่ะยกเว้นแบบ เอ่ออาโจอ่ะที่แบบ เออโจ
ตอนนั้นนาง
จงรักภักดี
ที่ที่
ดูแบบ
ที่สุด
อยากให้กลับมาหาตัวเองมากที่สุด
ใช่
เออยังไงก็อยากจะเอากลับมา
เนี่ย เรา เราไม่รู้นะว่าในนิยายมันเป็นยังไงเว้ย แต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์โจจิซูกับจิ้นอ๋องอ่ะ มันมี
อ๋องจิ้น
ลองจิ้น
เอออ๋องจิ้น <laughs> เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นอ่ะ
แบบเลี้ยงมาปะ
ถ้า ใช่ถ้าแบบ ถ้าเราดูเผินๆนะ อาจจะแบบ
ท่านลุงที่เรียกอะแต่พอตามหน้าที่ก็เรียกว่าท่านอ๋อง
เออ ใช่ตาม
อืม
แต่พอลับหลังก็เรียกว่าท่านลุง
หน้าที่เรียกเรียกว่าท่าน
อืม
ฉันว่ามันต้องมีอะไรกับสองคนเนี้ยคืออยากรู้มากเลย
ไม่ใช่อาเหรอ
เอาเหรออ่าหรือลุงวะ
อาอา
เหมือนอานะ
อ่าเหรออ่า
เออ
ที่ตอนนั้น
ถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยค่ะ
ที่ก่อนหน้านั้นที่บอกว่าพ่อพ่อของ
อาดับ
อาโจเป็นเพื่ กับอ๋องจิ้นอะ
ใช่เนี่ยมัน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 แปล
ก็เลยงงความสัมพันธ์กับสองคนนี้คือยังไงวะ
ใช่ด้วยด้วยด้วยคำอ่านอะคำที่แปลมามันแบบเฮ้ยเป็นอะไรนะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนเหมือนแต่ว่าเขามีความสัมพันธ์กันอะ
อืม
เออพ่อของอาโจจือซูเนาะเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าเป็นใครหรือว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเอ่ออ๋องจิ้นยังไง ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ ก็เลยทำให้แบบเฮ้ยดูแบบ
อืม งง
ดูลึกลับดูมีเล่ห์ในมากๆใช่เราดูต่อไป
ก็รอดูต่อไปเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน
เริ่มคลี่คลาย
เรื่องที่แบบ ท่านอ๋องอ่ะออกมาแล้วอ่ะมันก็ต้องแบ่บมีต่อต่อไปอ่ะว่าแบบใครไปอยู่เบื้องหลังแล้วก็ตอนนี้ก็ร่วมมือกันแบบไปเรื่อยๆเลยอะ
ใช อืม
คนที่แบบแมงป่องพิษกับเทียนซวงร่วมมือกันแบบชิบหาย
เป็น
ชิบหายเลยนะเว้ย
<laughs>
จริง
ภูเขาผีแบบ
แล้วแบบโอ้
ๆชิบหายเลยนะ
มีคนร้ายๆอ่ะคิดดูดิ ดูน้องด้วย
โอ้
ร้ายน้องน้องอะร้ายแบบต่อหน้าอ๋องจิ้นอะร้ายลับหลัง
ดูว่ารู้ทุกอย่างเลย
อยากให้น้องแมงป่องแม่งกลับมาฮึดสู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะโอ้เป็นห่วง
อยากอยากให้น้องแบบเดินไปหาแบบ
<laughs> ห่วงน้อง
อาโจแล้วบอกเรามาเป็นพวกกันเถอะ <laughs> แบบแค้นอีพ่อมากไง daddy
โอ้เออ เออแค้นแค้นเด็ดดีมากดู
อืม
ใช่ไหม
แล้วพอแบบหายแล้วก็มาแบบง้อน้องอ่ะ
เออมางอเขามาพูดดีด้วยโอ้โ
คำพูดคำจาดูดิ
ตบหัวแล้วลูบหลัง
ห
เออตบหน้า
พอน้อง น้องน้องยังใช้งานได้อยู่ไง
น้อง
ยังยังใช้งานได้อยู่
เออ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแผนสวมกันอีกอะเพราะว่าที่น้องเสนอเสนองานให้อะเอ้ยแผนให้อะ
อ๋อที่ที่น้องจะ
อืม
เออ
เข้าไปหาจีนอ๋องใช่ปะเออที่จะไป
ใช่แล้วบอกว่าจะเอาแบบ
จะไปอยู่
บูริเจียให้อ่ะ
อืม
เออ ไม่รู้ว่าจะได้ยังไง
ก็ลองดูว่าจะยังไงว่าจะเข้าไปถึงจีนอ๋องได้หรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่แน่หรอกชีวิตอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ใครจะรู้ล่ะใช่ไหมเพราะว่าทำงานให้จีนอ๋องได้ <laughs> ไม่รู้เว้ย <laughs> เราไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ก็กลายเป็นทิ้งจวงเลย
ใช่เออเนาะเดี๋ยวเราก็รอติดตามนะคะว่า อี พี ต่อไปเนี่ยจะเข้มข้นมากขึ้นแค่ไหนนะคะ อ่ะสำหรับช่องของเราก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี